สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับบ้าวดำครับ
เลาะเก็บผักบุ้งเราจะเฉิมกับหมาพี่น้องมาเลาะเก็บเห็ดอีกค่ะเบิ้งพี่น้องเบิ้ง ดูค่ะ
กำลังงาม
กำลังงามพี่น้องโอ้ยเกิดเป็นบ่หมาเพิ่นถือฝนนี่เพิ่นสิเปื่อยอะไรได้นี่ค่ะ
แกนติกครับ
โอ้ยเอาตามมาเนี่ยเถอะ พี่น้องเกือบเมนเกือบเมน คันบ่หมานี่ตายแล้วเนี่ยเห็ดมือนี่เพิ่นอู้เอาเงานึงโอ้เถอะบนมันออกตลอดแล้วตัวนั้นเนาะ เขายางผ่านตลอดดิ ดึงบ่ขึ้นเลย โอ้ โอ้ล้มกันล้มพี่น้องฟังเสียงล้ม
อู้หนาวเลยครับ
ดูค่ะ หนาวแหง
นี่
น้องเบิ่งโอ้ยออกอยู่ปลายทางที่ เกือบมันเตะคอฮะ นี่ สองดอก โอ้ยเห็ดออกเห็ดถือฝนพี่น้อง เห็ดถือฝนเห็ดออกค่ะ
เห็ดเป็นวัตถุหมองอยู่เถอะ
แต่เมิดเพราะว่าฝนตก โอ้ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดมันจะเสริม พี่น้องดู โอ้ งามดี เคลียร์มึงดูเถอะเคลียร์มึง
นี่สองดอก
มันมา
นี่ดอกนึง ครับ
โอ้เย็นมือกันเลยค่ะ คุณพี่น้องตกโก้อยู่ค่ะเห็นดีดีเด้ค่ะว่า อันฝนตกใส่หนาเพิ่นเหลื่อมมังเมา อ้าว
เพราะว่าเขาไม่ได้คืนทั้งนี้ดิ
นั่นละเราคืนกันเพียพี่น้อง ซุ่มซุ่มไปหมดมันออกไปหมดไปเนี่ยค่ะ โอ้ มันนี่บ่เมื่อยบ่หนาวเลยเดี๋ยวลูก
งามเลย
กันโลด ลุยกันโลดพี่น้องกันเจอแบบเนี้ยดูนะ มาพักก็ยังราคานะพี่น้องหนาวซะเห็นโอ้ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะคุณน้อง โอ้ยโอ้ย มันแยกออกจากนั้นเด้อค่ะ
นี่อีกดอกนึง
ยังว่าหมดอีกพุ่น สามดอกพุ่นนะเนี่ย พุ่นนะ โอ้ พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เย็นๆด้วยอีกดอกนึง
อีกดอกนึง
มีอีกสองดอก
อีกดอกนึง
ค่อยๆเย็น
มันใจเย็นแล้วแต่ว่าคันเห็นแล้วมันสั่นเนาะพี่น้องเนาะ
ๆมาครับพี่น้อง ให้เจ้านอนเนาหาเห็ดครับ
โอ้ มันนอนค่ะมื้อนี้
เฮ้ย
ไปเสริมหาเห็ดกันเนาะพี่น้อง
นี่พี่น้อง ครับ
ค่ะโอ้ โอ้ พี่น้อง
ใช่ครับ
เห็ดออกละแต่ว่าอยู่น้ำอันนี้ออกหมดละเนาะมื้อนี้เนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งกัน หาเห็ดเปิดทางมื้อนี้ เขาน้ำซ้ำปลาเขาก็กินแน่แล้วล่ะ ค่ะ โอ้นมๆอยู่แล้วค่ะเพิ่นถือขี้ดินมองออกหลอก
ข้างหลังเนี่ย ถาม
โอ้ โอ้
ครับ
น้องเขาออกเป็นคนอีหลี โอ้ แสดงว่าอยู่หม่องเขาเสริมเอาปีที่แล้วนี่ออกหลายแล้วเนี่ยเนาะเธอเนาะ
แม่นต้องไปเยอะ
ไปค่ะ
สั่นแล้วครับหนาว
เอาพี่น้องหนาว
หนาว
นี่ ดอกหนึ่งค่ะ ออกไปหมด โอ้อิ่มมาแล้ว
ครับ
โอ้ยเนาะ เหยียบอีกแล้ว เหยียบเพิ่นอีกแล้ว ดอกงามๆโอ้พี่น้องเมืองพายุ โอ้ งามแท้น่ะเธอเอาให้มันหมดเด้อ โอ้พุ่นพุ่นพุ่นยุดตีนยุดตีนนั่นยุดตีนนั่น โอ้
นี่ไหน
พี่พี่พี่พุ่นน่ะ
นี่นี่นี่เต็มเมาเลย
เอา โอ้พี่น้องเต็มเงาเต็มเงาเต็มเงาหยิบเอาง่ายๆนึง เฮ้ย หมดแล้วไป
นี่
ก็บ่ยอมรอบเดียวแน่ๆ สิรอบอีกรอบเยอะ โอ้ มึงดูพี่น้องเห็ดเหมือน นี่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 
เพราะว่าเพิ่นเอาครับเมื่อวานนี่
เอากระดอกกระเดือก เอากระดอกกระเดือก ดู ยังไม่ได้เถ่าแล้วค่ะพี่น้อง
นุ่มๆเบิดครับ
เป็นนุ่มๆอยู่โอ้ย มันมองออกรอบไปน้ำขี้ดินตื้นๆโอ้ยเดี๋ยวค่อยล้างเลยเนาะ
เดี๋ยวค่อยไปล้างกันเถอะ เพราะว่าฝนครับ
โอ้
ผู้หนังเดืออยู่ดีนี่คือเบียบโอ้ นี่ครับ
โอ้ โอ้ ไปไปไปมือสั่นเด้พี่น้องโอ้ยตอนนี้ก็ได้
หนาวก็หนาวสั่นก็สั่น เหลือแต่ดอกงาม
โอ้พี่น้องโอ้ยโอ้ย
มาครับมาสู่ความหนาว
อ๋อ เฟื่องดีๆนะสีนี่นะ คุณน่ะ เม็ดสีเนี่ย
ครับ
อย่าเพิ่งเน่าเด้อนะ บอกเพิ่นก่อน เห็ดเปื้อนหมดพี่น้องแต่ว่าเอ้า
ได้
โอ้ย ฟ้ามือเพิ่นออกพี่น้อง รอข้างๆ บ่แดดบ่ฮ้อน มือเพิ่นออกเลย มีฟ้าวเอาพี่น้อง หนาวๆ เสียค่ะ
ครับ
ลมเย็นพร้อม
โอ้
มือลมค่ะ
เสียงดังกิ้วๆ นี่สองดอก
โอ้ย มีด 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 กินเพิ่นอยากเห็น คืออยู่บ่ แหลมขึ้นมาแล้วเนี่ย โอ้ พี่น้อง ขี้มูกกะไหล โอ้ โอ้ นี่ โอ้ โอ้ สวย กำลังสวย กำลังสวย เต็มมือแล้วเธอ พี่น้อง เริ่มบ่แม่นเห็ดอันนั้นแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าฝนตกมาเป็นอาทิตย์ละ บ่แม่นเห็ดนาปังละ
นี่
ตาย เปื่อย นี่ เดี๋ยวไปครับ
ลูกอยู่ให้นะเกิดเถอะ
น้องมาค่ะ ป่านมาให้พอ งามดี ว้าย พี่น้อง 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 เดี๋ยวอยาก แล้วเสริมที่จริงอยากกรี๊ดออกเสียงแบบว่าคักกว่านี้อีกเด้อค่ะ อู้ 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 อู้
เอาเลย เอาเลย
ถ่ายไปนี่ถือปุดอะ อู้ อู้
เก็บเลยครับ สนุกเก็บมื้อนี้
พี่น้อง เอาซอยสาวเสริมเนี่ยค่ะ โอ้ย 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 เอา จังสี่เด้อ จังสี่เด้อ สี่เด้อ หนึ่งเงา เงาเป็นเงา เป็นโงน เป็นโงน โอ้ย
มันจะมีเบิดเนาะ
จะมีหมด เห็ดจะมีหมดมื้อเนี่ย จะมีหมดเลย นี่ เอากันนั่นนี่ จะได้ พี่น้อง โอ้ย ขอบพระคุณพายุนำ เอา ขอบคุณเพิ่นละ เพิ่นให้เห็ด เนาะ เธอเนาะ
แม่นครับ
ขอบคุณที่เพิ่นให้เห็ดเฮานำ อย่างน้อยๆ เพิ่นก็เป็นพายุที่ว่านำเห็ดมาให้เฮากิน ฝนนี่ล่ะพามา มีฝนเพิ่นก็บ่มาเกิดเด้นี่จังซี่ มันแม่นยามฝนนี่เนี่ยพี่น้อง แต่ว่าฝนตก
ถึกน้ำปุ๊บออกปั๊บนะครับ
ออกน้ำ ถึกน้ำปุ๊บก็ออกเลย อ้า ตั้งไปทางไหนอีกปุ้น
นี่ครับ
นี่ ปุ้น ปุ้น
โอ้ หลาม เลย งาม พี่ครับ เยียเลย
โอ้ โอ้ น้อง โอ้
อืม อืม
อืม พุ่นน่ะ อยู่ในหลุมพุ่นน่ะ ค่ะ
ครับ นี่
โอ้ น้อยอยู่ตัวเนี้ย เป็นเงาเดียวกัน เอ้า โอ้ย น้อง โอ้ย เห็นยามนี่คักกว่ายามฝนเนาะเธอเนาะ
แม่น
มันพอมันออกไปมืด
เพีย
คันยามฝนมันออกที่อยู่หม่องโน้นๆ ยามนี้มันออกไปมืด มึงดูไผจะคาดคิดว่าเห็ดสิมาออก เธอคันแม่นเธอบ่ย่างมานี่ จ่อยจัดเนาะเฮาเนาะ
เดี๋ยวเราต้องเกิดไปเบิดเลย
อืม โอ้ กำลังพอดีเก็บหมดละบัดเนี่ย พู้นนะ นี่
นี่พี่น้อง
น้องดูค่ะ โอ้ เอา อุ่นขึ้นบ่เธอว่า ย่างหลายๆ ก็อุ่นขึ้นอยู่
แสบดังกิ๊วๆ
เออ แต่ว่าแสบดังกับแสบสมองนะ มันเย็นหลายค่ะ ออกที่น่ะ ดอกนึงเนาะ ต่ำๆ ที่ละ โอ้ย หักตับบ่ โอ้ งามนี่ กำลังสวยพี่น้องนะ เงาหนึ่ง โอ้ หนุ่มๆ อยู่นะค่ะ มันถืกฝน ถืกฝนกระดอกอ่อนแน่ แต่ว่า อุ่นอีก ฮะ อันมองเลยล่ะมื้อนี้ โอ้ย โอ้ พี่น้อง หาเด้อมื้อนี้เด้อค่ะ ไปเรื่อยๆ นำกันพุ้นน่ะ เห็ดน่ะ ออกไปหมด ว่าแม่นเห็ดหนามอันนั้นน่ะเด้อค่ะ ฝนนั่นน่ะ นี่ เก็บให้นะ เอาเก็บไปค่ะ โอ้ ให้นะก็มี ออกไปหมด โอ้ ขาน่ะ โอ้โห มัน
สอง
สองดอกอีก เห็ดออกหลายมื้อแล้วตัวนี้เนาะ
เป็นมื้อแรกของเราคน
เฉพาะเพิ่นได้
เยี่ยมครับ
คันมันป่าน้อยมันก็ดอกน้อย แต่ว่าดอกน้อยก็งาม ค่ะ เนาะ หมด พี่น้อง
พี่น้องครับ
งามนี่ สองดอกเนี่ยพี่น้องพุ้นนะ ตบเอาเลย ตบเอาเลย ฮะ งามนี่มึงดู โอ้ย เห็ดกำลังออกอีหลีพี่น้อง พอกันหมดทุกหม่องเนาะ ตบเอาค่ะ มื้อนี้บ่ได้ปาดเท้าติ่งเห็ดไปนำละ เอา ถือว่าจังได๋ล่ะ เสริมก็ได้เนาะ
นี่
นี่ ดอกนึง เนี่ย ดอกนึงน่ะ มา มา เขาก็บ่อยากมายำหลายเด้พี่น้อง แต่ว่าคันเฮาลงบ่ลงมา เขาก็บ่เห็นเห็ด เอานะ งาม งาม โอ้ย พี่
ครับ
ค่ะ
โอ้ พี่น้อง
บ้านแล้วเด้อพี่น้อง
หนาวสั่น
หนาวกระดอกกระเดือกค่ะ เบิ่งเห็ดเสริมก่อนค่ะคุณพี่น้อง
โอ้ ที่ดอกงาม
เก็บมานำเด้อค่ะ ก็สิบ่ได้ถ่ายจุดปุดเป็นรถที่พี่น้อง ฝนตกแฮงค่ะ ก็เสริมกับไหนของเราก็เปียกหมด โอ้ ดูพี่น้อง โอ้ เอา เปียกหมดดูนะ โอ้ ดู โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ใส่เกลือแล้วบ่เด้อ
ใส่แล้วพุ้นนะ จุ่มจุ่มจุ่มอยู่ ข้อยสิล้างแล้วข้อยสิต้มรสด้านนี้นะ เบิ่ง ต้มรสมื้อนี่ เพราะว่าหยังติพี่น้อง ไอ้ลองสูตรเบิ่ง เพราะว่าอันมันเห็ดดอกน้อยดีอยู่ เห็นบ่เนี่ยค่ะ ขี้ดินน่ะ มาเข้าไปในดอกบานๆ คันดอกบานๆก็สิเสริมจากล้างเลย เพราะว่ามันก็มีอันตัดกับบ่ตัดนำมันนะ มื้อนี่ฟ้าวเนาะเถอะเนาะ มันลมหลาย ลมหลายก็ย้านพายุเข้าค่ะ พายุมาไอ้อันโอคันฝนค่ะ มีแต่ฝนนี่ใคร ก็เสริมระยะนั้นฟ้า นี่พี่น้อง ลุกเงาเป็นเงา คันแม่นว่ามื้อนี้เก็บได้หมดบ่ บ่มีกระต่าใส่อีหลี อันที่ว่าเนี่ยดอกน้อยๆ สิเนาะเธอเนาะ เนี่ยตั้งแต่พี่น้องมื้อเนี่ย เนี่ย ซ้ำเนี่ย เดี๋ยวอีกกระซ่าหนึ่งสองกระซ่าพุ่นน่ะพี่น้อง บ่มีแนวใส่ดอกมื้อเนี่ย อีหลี จ่งไว้ก่อนซื่อๆ เด้อ ดูเนี่ย มันสิบ่อนซ้อนเปิดขึ้นน่ะเนาะเธอเนาะ จุ่มเป็นโงนอยู่
นี่งามนะเห็ดนะ อยู่
เบิ่ง ผสมสิลองต้ม แต่ว่ามันบ่ได้เหลาขา
เหลาแล้วก็ เหลาแล้วก็เลี้ยวล้น บ่ต้องนั่นหรอก เราหัวหมดดอก ไปเสียดายแถวนั้นนั่น
อันนี้มันต้องเอาแล้วมาใส่อีกตามหนึ่งเนี่ยเธอ
ดอกงาม
ที่ได้ล้างอีกอยู่เนี่ย เห็ดยามฝนมันก็เป็นจั่งซี้พี่น้อง คันดอกบานมันเก็บบ่ค่อยได้ ขาก็อยากหลุด ตัวใดเหลาๆ แน่มันก็มีแต่เศษหญ้าแน่ มื้อนี้มันเหนียว เอาบ่ออก ดูนี่ เห็ดก้นทั่งค่ะ เห็ดก้นทั่งก็เริ่มออกแล้วเด้อพี่น้อง เห็นปะ ไปถึงมื้อหมานเนาะเธอเนาะ เต็มคันคู มื้อนี้บ่ได้ไปไกลเด้อค่ะ ตั้งแต่ทีแรกไปพุ้น อันอิหยังก็ล่ะ คลิปแรกๆ หันไปไกลแน่ แต่ว่าคลิปนี้บ่ได้หาอยู่ไกลหลาย มันไปไกลบ่ได้มื้อนี้ ฝนตกแฮงค่ะ มันสู้ฝนบ่ไหว ฝนละมันเย็น ที่มันเฮาจ่มว่ามันฮ้อนหลายเนาะ เพิ่นก็เลยส่งความเย็นกับความพายุเข้าค่ะ โอ้ย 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 รุ่น ล้างแล้วมันหลุดออกแล้วเสีย โอ้ย ต้มละ
หนาวเย็นสั่น
แต่ว่าข้อยไปต้มมันฮ้อน คือพี่น้องแนะนำล่ะ มาล้างก็คือสิอุ่นมือดีอยู่ดีเนี่ยเถอะ มันเย็นหลายอ่ะ แต่ว่าเขาบ่ได้ซ่อมขานี่นะ
ไม่ซ่อมติ สิต้มแล้ว
เดี๋ยวอย่างเดียวเลย เสริมบ่ได้ซ่อมขามานะมึง เก็บฟ้าว
จะฟ้าวต้องฝนพร้อมครับ
ย่านฝนหำ
บัดนี้ครับเปียกเบิด
เปียกหมดนี่เนี่ยค่ะ หลังจากว่าหันเขาเสริมก็แวะเก็บอีกหน่อยนึงอยู่ เก็บแข่งกับฝน โทรศัพท์มันถ่ายทำบ่ได้ เปียกหมดกล้องกันเลยค่ะ เสริมกันเลย เอาคันฮ่มไปเพิ่นก็ลัก
เจ้าลักคันฮ่มอีกอะ
เพิ่นลักคันฮ่มไม่เตาเสริมเลยค่ะ โอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ผลงานของเฮานี่ล่ะมื้อนี้
เต็ม
เก็บกันมันๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ เต็มๆ เลยค่ะ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
เบ้านะ สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ